สวัสดีครับผมมนชัยคมในฝักนะครับ คลิปนี้ก็จะมารีวิวงานนะครับก่อนที่จะเคลือบเงานะครับให้ได้ชมกัน ชุดนี้เป็นมีดของค่ายมหาชนทั้งหมดนะครับทั้งมีดเหน็บมีดแล่นะครับมีทั้งหมดสี่ชิ้นงานหรือว่าสี่เล่มด้วยกันนะครับชุดนี้เป็นงานเคลือบเงาทั้งหมดนะครับเป็นงานเคลือบเงาทั้งหมดนะครับเล่มนี้เป็นมีดเหน็บนะครับของมหาชนนะครับเหล็ก สี่สองศูนย์ เจ นะครับใบขนาดเก้านิ้วนะครับส่วนใบเดี๋ยวเราค่อยมาชมตอนที่เคลือบเงาเสร็จนะครับก็จะมารีวิวให้ได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องของใบนะครับความคมความเงานะครับเรามาชมงานดิบๆกันก่อนนะครับเล่มนี้เป็นไม้ตอประดู่นะครับเป็นไม้ตอประดู่ครับส่วนด้ามก็เป็นตอตอประดู่เหมือนกันนะครับปลอกคอก็เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับปิดท้ายด้วยครุฑครับส่วนเล่มบนนี้นะครับที่มีแท่นวางนะครับเล่มนี้ก็เป็นไม้ตอประดู่เช่นกันนะครับฝักเป็นไม้ตอประดู่นะครับส่วนด้ามเป็นไม้ชิงชันนะครับด้ามเป็นไม้ชิงชันปลอกคอเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับปิดท้ายด้วยเหรียญครุฑนะครับเหรียญครุฑปีหนึ่งเจ็ดแล้วก็ทำกรอบนะครับด้ามก็ฝังหมุดนะครับฝังลวดทองแดงส่วนตัวฝักก็ฝังหมุดเลยนะครับเล่มนี้แปดนิ้วนะครับเล่มนี้แปดนิ้วนะครับส่วนเล่มนี้เก้านิ้วครับส่วนเล่มบนนี้ขนาดสิบนิ้วนะครับสิบนิ้วนะครับเป็นมีดเหน็บมหาชนอีกเช่นกันนะครับเป็นไม้สาทรนะครับฝังหมุดมีดเหน็บทั้งสามเล่มนะครับเราจะทำมาในแนวเดียวกันทั้งหมดนะครับทั้งสามเล่มนะครับทำลักษณะคล้ายๆกันทรงเดียวกันทั้งหมดต่างกันที่ตรงไม้ ทรงด้ามนะครับบางท่านอาจจะสงสัยว่า ทรงนี้อาจจะดูแปลกๆตาไป นะครับเขาเรียกว่า ทรงพระรามเดินดง นะครับ ท้ายด้ามจะแอ่นขึ้นเล็กน้อย นะครับ ทุกเล่มนะครับ มีแกะลายเช็คเกอร์ ส่วนบนของฝักเล็กน้อยนะครับ ทั้งสามเล่มนะครับทั้งสามเล่มของมีดเหน็บ ส่วนมีดแล่นะครับมีดแล่ ก็เป็นมีดแล่มหาชนนะครับขนาด หกจุดห้า นิ้ว นะครับด้ามฝักเป็นไม้จันทร์ นะครับปลอกคอเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับปิดท้ายด้วยครุฑ นะครับก็อาจจะยังไม่ค่อยเห็น นะครับ ลงเชลกไว้แล้วนะครับสำหรับเล่มนี้ลงเชลกไว้แล้ว นะครับพร้อมที่จะเคลือบเงา ส่วนมีดเหน็บนะครับยังเป็นงานดิบอยู่ นะครับพรุ่งนี้ก็จะลงเชลก นะครับแล้วก็เคลือบเงา นะครับเสร็จแล้วก็จะทำคลิปนะครับรีวิวให้ได้ชม สำหรับเล่มเล่มนี้นะครับมีดเหน็บเล่มนี้ก็ ลูกค้าสั่งทำแท่นด้วย นะครับแท่นก็ทำจาก ไม้จันทร์ นะครับทำลักษณะง่ายๆ นะครับเล่ม บนนู้นก็ ไม้จันทร์อีกเช่นกัน นะครับ แต่ทำลักษณะวางได้สองเล่ม นะครับจะวางที่ตำแหน่งนี้ได้หนึ่งเล่ม นะครับ นะครับจะเป็นสองเล่มคู่ นะครับตามลูกค้าสั่ง นะครับก็จะออกมาในลักษณะนี้ นะครับตัวแท่นก็เป็นไม้จันทร์เหมือนกันนะครับเป็นไม้จันทร์อีกเช่นกัน ซึ่ง ไม้จันทร์เราพอจะมีเยอะพอสมควรนะครับก็ได้มาเยอะ นะครับเป็น ไม้ที่ มีสีและมีลายที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ เราทำการผ่าเอาไว้ มากพอสมควร นะครับสำหรับไม้จันทร์ นะครับ แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับ คลิป ต่อไปก็จะเป็นคลิปที่จบสมบูรณ์สำหรับชุดนี้นะครับ เพราะว่าขึ้น งานแค่สี่ชิ้นงานเท่านั้นนะครับ ก็เป็นงานเคลือบเงาทั้งหมด นะครับ แล้วก็เป็นนีบมีดของมหาชน นะครับ เป็นเหล็ก สี่สองศูนย์ เจ ทั้งหมดนะครับ ทั้งมีดเหน็บมีดแล่ นะครับ เราก็จะมาชมความสวยงามกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ ได้เคลือบเงาไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะ ฝากเอาไว้เท่านี้นะครับ ถ้า ลูกค้าท่านใดหรือ เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะครับ โทรมาสอบถามกันได้นะครับ มนต์ชัยคมในฝัก นะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง ห้า สอง แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง ห้า สอง แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ นะครับ โทรมาสอบถามกันได้ นะครับ หรือจะ คอมเมนต์คอมเมนต์มาทางช่องทางของ YouTube ก็ได้ นะครับ เรายินดีตอบ ทุกคำถามนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะไว้เท่านี้นะครับ ขอ ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ